คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนการฝึกฉากออกข้างในมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการฉากซ้ายนะครับ ในการฉากซ้ายนะครับ เราจะมีการสืบเท้าหน้านะครับ ขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เพื่อนๆลองดูในจังหวะช้าๆดูนะครับ ผมจะก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ทำการหมุนเท้าขวาตามมาครับ หลังจากที่เราฉากเสร็จนะครับ เราก็กลับมายืนมวยเหมือนเดิมนะครับ ในลักษณะแยกขาช่วงไหล่เท้านำเท้าตามเหมือนเดิมครับ ฉากแบบแรกนี้นะครับ ก็จะเป็นการฉากออกข้างซ้ายนะครับ เพื่อนๆดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ เพื่อนๆลองไปดูการฉากในแบบที่สองนะครับ การฉากแบบที่สองนี่นะครับ จะเป็นการฉากออกข้างขวานะครับ แล้วก็ทำการตั้งรับนะครับ ดูช้าๆครับ ผมจะก้าวเท้าขวาเฉียงขึ้นไปด้านข้างประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ให้ปลายเท้าขวาเป็นจุดหมุนครับ แล้วก็หมุนซ้ายไปด้านหลังนะครับ ลักษณะนี้ครับ จากนั้นนะครับให้เราถอยขาขวานะครับ กลับไปตั้งหลักเหมือนเดิมครับ ในการ์ดขวานะครับ ก็จะเป็นการกลับไปตั้งหลักพร้อมต่อสู้ในการ์ดที่เราถนัดนะครับ เพื่อนๆลองดูต่อครับ ในการฉากแบบนี้นะครับ จะเป็นการฉากออกข้างนะครับ แล้วก็ทำการตั้งรับต่อไปนะครับ ดูอีกรอบครับ ก้าวขาครับ หมุน ถอยขากลับมาครับ ตั้งการ์ดพร้อมต่อสู้นะครับ ฉากแบบที่สามครับ จะเป็นการฉากออกขวาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นการลุกนะครับ พอเราฉากเสร็จนะครับ เราทำการลุกเพื่อต่อสู้ต่อไปนะครับ ก้าวขา หมุน สืบเท้าขึ้นมาครับ ดูช้าๆนะครับ เราจะสืบเท้าขวาขึ้นมานะครับ เฉียงออก สี่สิบห้า องศานะครับ ให้ปลายเท้าขวาเป็นจุดหมุนเหมือนเดิมครับ หมุนเท้าซ้ายไปด้านหลังนะครับ พอเราถอยขาเสร็จนะครับ ให้เราก้าวซ้ายขึ้นมา ให้อยู่ในการ์ดขวาเหมือนเดิมนะครับ พร้อมต่อสู้ในจังหวะต่อไปนะครับ ในการฉากแบบนี้นะครับ จะเป็นการฉากออกข้างนะครับ แล้วก็ทำการลุกเพื่อต่อสู้ต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ในการสอนฉากในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะให้เพื่อนๆดูสเต็ปการก้าวของขานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
สำหรับคลิปนี้ผม Trainer Title ขอบคุณครับ